มาค่ะ คลิปนี้เรามาดูบุตรบริวารของคนวันศุกร์เนาะ เดือนกรกฎาคมค่ะ บุตรบริวาร วุ่นวายไหม เชื่อฟังหรือเปล่า บุตรบริวารเนาะ บุตรบริวาร ก็ คือมีความ บางทีมีความลังเลสงสัย คือ ไม่รู้จะตัดสินใจ ยังไงดี มีสองทางให้เลือกหรืออะไรประมาณนี้ ขอขยายความหน่อยค่ะ บุตรบริวารเป็นยังไงบ้าง บุตรบริวาร อ๋อ อันนี้คือสัจธรรม สัจธรรมคือให้เข้าใจความเป็นอยู่ หรืออุปนิสัยของแต่ละคนเนาะ หรือตัวนี้คือบางคนก็ กำลัง เข้า ศึกษาธรรม หรือมี คุณธรรมในใจ แต่ละคน ตัวนี้คือ บางคนก็ยังจะชอบที่จะออกไปกินไปเที่ยวไป สังสรรค์เฮฮา ข้างนอก แล้วตัวนี้คือความไม่เที่ยง คือเอาแน่นอนไม่ได้ บางวันฉันก็จะทำอย่างนี้ บางวันฉันก็จะออกไป บางวันฉันก็จะสวดมนต์อยู่บ้าน บางวันฉันก็จะออกไปกินไปเที่ยวอะไรต่างๆ คือเอาแน่นอนไม่ได้กับบุตรบริวาร โอเค ก็ แต่ละวันนี่คือเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายเนาะ